หญิงสาวคนหนึ่งกินผักเป็นประจำ วันนั้นเธอรู้สึกว่าที่แขนตัวเองคันแปลกๆ พอเกาไปไม่กี่ที กลับมีดวงตาโผล่ขึ้นมาบนแขนจริงๆ เธอตกใจสุดขีด ลองเอานิ้วแตะดูถึงรู้ว่าดวงตานั้นนิ่ม ขยับได้ แถมยังกลอกตามการเคลื่อนไหวของแขนเธออีกด้วย เธอรีบหยิบโทรศัพท์ค้นหาคำอธิบาย และค่อยโล่งใจขึ้นหน่อย เมื่อเห็นว่ามีหลายคนเคยเจอแบบเดียวกัน ตามวิธีที่เจอในอินเทอร์เน็ต เธอรวบรวมความกล้าเอาดวงตานั้นออก แล้ววางใส่แก้วก่อนจะเอาผ้าคลุมไว้ เพื่อให้แขนของตัวเองรักษาเร็วขึ้น จากนั้นก็เข้านอน แต่พอตื่นขึ้นมา เธอกลับพบว่าดวงตาในแก้วโตขึ้นจนกลายเป็นปีศาจ แล้วมันยังเรียกให้เธอเข้าไปใกล้ๆ เธอส่ายหน้าอย่างหวาดกลัว แต่ด้วยการเชื้อเชิญอย่างจริงใจของมัน ทั้งคู่ก็เริ่มเต้นรำด้วยกัน และในจังหวะที่เธอกำลังอินกับการเต้น มือขนาดใหญ่ก็พุ่งเข้ามาคว้าดวงตาปีศาจไปจากคู่เต้นของเธอ ทำให้เธอยืนชะงักค้างด้วยความตกใจ ไม่นานหญิงสาวก็สะดุ้งตื่น เธอหันไปมองแก้วข้างเตียง ยกผ้าขึ้นดูแล้วพบว่าดวงตายังอยู่ในนั้นเหมือนเดิม เธอจึงรู้ว่าทั้งหมดเป็นเพียงความฝันเท่านั้น เธอค่อยๆ เอาดวงตากลับไปติดที่แขนเหมือนเดิม และเมื่อทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ เธอจึงตัดสินใจยอมรับ มันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย ดวงตาบนแขนกระพริบให้เธอด้วยความพอใจ